สิไปถือกันบ่นี่ถืออยู่ดอกอันสนุมานหั่น
หลงทางละงามไส้
ลงก็สิไปลงวัดนั่นล่ะบ่ลงดอกหม้องอื่น เพราะรู้จักเบิดอยู่เส้นใดไปไสแต่บ่รู้แค่ตำแหน่งหั้นล่ะแต่ขอหาตำแหน่งหาให้เห็นนะ ป้ายหยังวะ ป้ายลอยกระทง หันกล้องใส่เต็มๆลำเลยนะ เออเล่นมุมนี้ไหมเว้ยเห็นป้ายเด่นๆน่ะ บ่ผิดกฎหมายอันนี้นะ ถ้ามันมีไมค์สิพอดีอยู่มันสิตัดเสียงรบกวนมันสิได้ยินแต่เสียงเราเว้า ปู่มาเมื่อวานนี่ก็โอ้คือสิทรงอยากมาแรงอยู่เด้ปู่ก็เลย ว่าบ่เป็นตาอยู่บ่รึอิหยังซั้นเดะคิดว่าซั้นเดะ ทีแรกบ่รู้ดอกว่าไอ้นี่แหม ว่าเพิ่นมาอยู่วัดพี้ มารับกฐินเราเข้าใจแค่นั้นมาได้ยิน ตาลัดเว้าพี้เดะเราจั่งรู้อ๋อมาอยู่พี้บ่ เข้าไปในหั้นแล้ววิวงามดีเนาะ
อืม
มันอยู่ถ้าเหลียวจั่งซี้มันผัดโล่งๆนะอันนั้นมันไปอยู่ในจอ เป็นก็ต้องเป็นนะถ้าว่าสิเฮ็ดล่ะ ว่าแต่กล้าแสดงออกก็คือจบ บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผ ตามเล่าประวัติมาแต่ละคนน่ะฮ้วย มีแต่เริ่มจากศูนย์เบิดนะ
อืม
กว่าสิประสบได้ก็เลย สู้ไปนี่แหละ ไม่ออกมาทางกลับทางพุ่นบ่เส้นอุบลบ่
อืมสินอำนาจนะ
บ้าบ่คันเส้นอำนาจก็เส้นเฮาแล่มาอยู่แล้วเนาะ
บ่ไปเส้นพู้น เลี้ยวซ้ายขึ้นเขมราฐพู้นแม่นบ่
เลี้ยวซ้ายเขมราฐไปอีก มีสองเส้นเท่านั้นล่ะมันแล่นไปได้นะแล่นขึ้นเข้าเมืองอุบลเท่านั้นล่ะเส้นหนึ่งนะ
แล้วปกติก็
แล้วก็ไปแล่นเส้นพุ่นผ่านเส้นศรีสะเกษพุ่น เส้น24
ปกติก็เมือทางนั้นตั่วล่ะ
บ่นะหมู่เฮาเมือนี่เฮามุ่งหน้าไปอยู่นี่ แล่นออกอำนาจยโสไปนี่
บ่แล้วซุเทื่อก็เมือทางพู้น
บ่ได้ไปจักเทื่อไปทางนั้น ไปทางนี้ดีกว่า โอ้ไปแล้วไปแล้วไป
ต้องให้แล้ว
เอาเส้นนี้ดีกว่า เอาเส้นนายูงดีกว่า เอาเส้นนายูงเอาเส้นนายูง โอ้อย่าถ่ายยาวปิดคลิปไว้
5 นาที
เอาหาที่พ่อแล้วก็ถ่ายมา เขาเพิ่นหน้าเพิ่นลุ่มเนาะทางนี้เนาะ น้ำเขาเจ้ามันก็เลยดินเขาเจ้าซุ่มดีนะ